ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาประจำนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปครับ ทำจิตใจให้อ่อนโยนเป็นคนดีศีลห้าครับ รับรองดีแน่นอนนะครับ มาที่ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่ work มากสุดๆเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณวางแผนเป้าหมายคุณให้ดีครับ ทำจิตใจให้มั่นคงนะครับ จิตใจเข้มแข็งหน่อยครับ รับรอง work แน่นอน แล้วก็ work สุดๆเลยครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่ไปที่สวยพอตัวเหมือนกันนะครับ แต่ขอเพียงแค่คุณนะครับ ภาพลักษณ์นิดหน่อยครับ เป็นคนดีศีลห้าทำอะไรรอบคอบนิดนึง รับรองก็ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีระหว่างดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่ง สอง สามไม่ดีสุดอยากขออนุญาต ตีไปให้ชุดที่สองเด็ดสุดนะครับ เพราะมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยครับ ไพ่เสียไม่มีเลยแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้อาจารย์ด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมินี่ สวัสดีครับ